เรื่องราวของหญิงสาวที่มีชื่อว่าเอลิน ซึ่งตัวของเธอนั้นได้เจอกับกลุ่มเพื่อนใหม่ที่สุดแปลกประหลาด พวกเขาได้เล่าให้เธอฟังเกี่ยวกับเรื่องของหนูแดง เป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมา ว่าถ้าใครได้เห็นหนูแดงแล้วจะต้องเห็นตลอดไป แต่ตัวของเธอนั้นไม่ได้เชื่อในเรื่องนี้ จนทำให้เธอนั้นต้องพิสูจน์
เปรียบดันต้นไม้ที่โตในบ้านใหญ่เสาหลักที่ไม่เหมือนใครหาเงินเลี้ยงปากท้องทุกวิธี
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยหนังสั้นที่มีชื่อเรื่องว่าหนูแดง ซึ่งเป็นภาคแรกของหนูแดงเลยนะครับผม แต่ตัวของผมเนี่ยได้หยิบยกภาคที่สองกับภาคที่สามเนี่ยมาสปอยให้ทุกคนได้ฟังแล้ว วันนี้เราย้อนไปฟังในภาคแรกกันบ้างแล้วกันนะครับผม ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไร เรื่องราวในภาคแรกนะครับผมจะเป็นเรื่องราวระหว่างของภาคที่สองนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าใครไม่ชอบคลิปสปอยสามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้ แต่ถ้าใครอยากรับฟังเดี๋ยวเราไปฟังกันสำหรับคนที่อยากรับชมหนังสั้นเรื่องนี้แบบเต็มๆเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เรื่องราวหนูแดงได้เปิดเรื่องมาที่กลุ่มนักศึกษากลุ่มหนึ่ง ซึ่งขณะนั้นมีนักศึกษาคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเอริน เธอได้เข้ามาทักทายกับกลุ่มเพื่อนกลุ่มนี้ เพื่อเธอนั้นต้องการจะชวนทุกคนไปทำงานอินเตอร์เกมด้วยกัน แต่ทั้งสามคนนี้ขณะที่ตัวของเอรินมากล่าวทักทายทุกคน แต่ทั้งสามคนนั้นเหมือนไม่สนใจในสิ่งที่เอรินพูดเลย ผู้หญิงผมยาวเธอได้ถามเอรินว่า แกรู้จักหนูแดงป่ะ ที่เขาว่ากันว่าหนูแดงจะอยู่ในทุกๆที่ อยู่ในทุกๆเวลา เวลาแกเดินไปไหนมาไหน แกอาจจะเดินผ่านหนูแดงมาแล้วก็ได้ แต่แกอาจจะไม่รู้ตัว ซึ่งหนูแดงจะคอยดูแก โดยที่แกนั้นจะไม่เห็น แต่ตัวของเอลินก็คิดว่าผู้หญิงผมยาวนั้นเล่นมุก เธอจึงบอกว่า อ๋อ ถังดับเพลิงใช่ป่ะ มีอยู่ในทุกๆที่เลยในมหาวิทยาลัย แต่ตัวของผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ได้ตบมุกหรือขำในสิ่งที่เอลินพูด เธอจึงถามว่าอยากเห็นไหม หนูแดงน่ะ ถ้าแกอยากเห็นน่ะ แกก็จะได้เห็น แล้วเธอก็ถามซ้ำกับเอลินไปอีกว่า แล้วแกอยากเห็นไหมล่ะ ซึ่งตัวของเอลินเธอก็ปัดรำคาญด้วยการพยักหน้าให้ และบอกว่าถ้าฉันอยากเห็น พวกแกจะต้องมาช่วยงานอินเตอร์เกมนะ ซึ่งทุกคนนั้นก็พยักหน้าตอบตกลงไป หลังจากนั้นหนุ่มแว่นเขาก็ได้ถามว่าแกอยากเห็นหนูแดงจริงๆใช่ปะ ถ้าแกอยากเห็นหนูแดงจริงๆ พวกเขาจะช่วยทำงาน ตัวของเอลินเธอจึงตกลงแล้วบอกว่าโอเค งั้นเดี๋ยววันพฤหัสสี่โมงครึ่งเจอกันนะ ก่อนที่เอลินจะลุกเดินไป ตัวของสาวแว่นเธอได้หยิบร่มให้กับเอลินและบอกว่าเอาร่มไปด้วยสิ ฝนกำลังจะตกแล้ว หนูแดงเขาฝากมาให้ เพราะว่าเขาเป็นห่วง และตัวของผู้หญิงผมยาวก็บอกว่า หนูแดงบอกว่าวันนี้หนูแดงจะไปหาที่ห้องนะ ตัวของเอลินที่คิดว่าเพื่อนๆนั้นยังเล่นมุกอยู่ เธอจึงบอกว่าก็มาสิ เดี๋ยวรออยู่ที่ห้อง แล้วเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่เอลิน เธอกลับมาที่ห้องของเธอ และมานั่งเล่นโทรศัพท์ ซึ่งขณะนั้นเธอก็หันไปมองกับร่มสีแดง ที่สาวแว่นนั้นมอบให้กับเธอ และบอกว่าเป็นร่มของหนูแดง ซึ่งขณะนั้นโทรศัพท์ของเอลินก็มีคนโทรเข้ามา เมื่อเธอนั้นกดรับสาย ก็กลับกลายเป็นเพื่อนกลุ่มเนิร์ดของเธอที่เพิ่งได้เจอเมื่อตอนเย็น แต่เสียงที่พูดเข้ามานั้น เป็นเสียงของเขาทั้งสามคนพูดพร้อมๆกันว่า พวกเราเองที่เจอกันตอนเย็นไง หนูแดงบอกว่าจะไปหาเธอที่ห้องแล้ว เธอได้เจอหนูแดงหรือยัง เอลินจะบอกไปว่ายังไม่เห็นเลยนะ ซึ่งขณะนั้นจู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูอย่างดังขึ้น พวกเขาทั้งสามคนในสายก็บอกว่านี่ไงหนูแดงมาแล้ว และพวกเขาก็วางสายไปเลย หลังจากนั้นตัวของเอลินก็เดินไปที่ประตู และเธอก็ส่องที่ตาแมว ก็เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่ใส่ชุดนักศึกษา แล้วก็มีคราบเลือดเปื้อนตามชุด ซึ่งเธอนั้นก็ยืนกางร่มสีแดง แบบเดียวกับที่เอลินนั้นได้มาจากกลุ่มเพื่อนเนิร์ดพวกนั้นเลย ซึ่งขณะที่เอลินนั้นกำลังส่องตาแมวอยู่ จู่ๆตัวของผู้หญิงคนนั้นก็พุ่งเข้ามาที่ตาแมว จนทำให้เอลินนั้นตกใจและถอยห่างออกจากประตู และแล้วตัวของเอลิน เธอก็ตัดสินใจที่จะไปเปิดกลอนประตูนั้นออก แต่เมื่อเธอนั้นเปิดประตูออกไป เธอกลับไม่พบใครเลย เมื่อเธอเดินออกไป เธอจึงมองไปที่ถังดับเพลิงสองถังที่ตั้งอยู่สุดทางเดิน ซึ่งขณะนั้นจู่ๆประตูห้องของเธอที่เธอนั้นเปิดอยู่ มันก็ปิดเองอย่างเสียงดัง จนทำให้เอลินนั้นตกใจ เมื่อเธอนั้นพยายามเปิดประตูห้องของเธอ แต่เธอก็ไม่สามารถเปิดได้ เพราะว่าประตูมันล็อกอยู่ แต่จู่ๆกลอนประตูของเธอก็เหมือนมีใครเปิดจากทางด้านใน และเปิดประตูให้กับเอลิน เมื่อเอลินมองเข้าไป เธอกลับไม่พบใครเลยที่อยู่ในห้องของเธอ ตัวของเอลินจึงเดินเข้ามาในห้อง และเธอก็กดเปิดไฟ แต่มันก็ไม่สามารถเปิดได้ ซึ่งขณะที่เอลินเดินเข้ามาในห้องด้วยความสงสัย ก็มีใครบางคนเดินตามเธอเข้ามา ซึ่งนั่นก็คือผู้หญิงคนนั้นที่มายืนอยู่หน้าห้องของเอลินนั่นเอง เมื่อเอลินนั้นหันไป ก็พบว่าผู้หญิงคนนั้นนั้นหายไปแล้ว ซึ่งขณะนั้นประตูห้องของเอลินมันก็ปิดเองดังปัง ซึ่งเมื่อเอลินพยายามไปเปิดประตูมันอีกครั้ง ก็พบว่าประตูนั้นมันเปิดไม่ได้แล้ว และจู่ๆโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นเบอร์ของคนที่เธอไม่รู้จัก แต่เอลินนั้นเลือกที่จะไม่ไปรับสาย แต่โทรศัพท์มันก็เลื่อนรับสายเอง และคนในสายนั้นก็คือกลุ่มเพื่อนเนิร์ดของเธอที่เธอได้เจอตอนเย็น พวกเขาได้พูดประสานเสียงกันทั้งสามคนพร้อมๆกันว่า หนูแดงฝากบอกว่า หนูแดงถึงห้องแกแล้วนะ แล้วหนูแดงก็บอกอีกว่า หนูแดงก็ชอบกินมาม่าเหมือนกัน พวกเราขอให้เอลินมีความสุขมากๆนะ บายบาย และพวกเธอก็วางสายไป ซึ่งจู่ๆโทรศัพท์ของเอลินก็กลายเป็นรูปหน้าจอใบหน้าของคนที่ถูกวาดด้วยคราบเลือด ตัวของเอลิน เธอจึงหันไปมองตรงมาม่าที่เธอนั้นต้มทิ้งเอาไว้ และเธอก็เดินเข้าไปใกล้ๆ พอได้ยินสามคนนั้นพูดถึง แต่เมื่อเธอนั้นเดินเข้าไปถึงตรงมาม่า และเธอก็ส่องดูในถ้วยมาม่า เธอก็พบว่าในถ้วยมาม่านั้น มันมีใบมีดโกนนั้นอยู่เต็มไปหมด ซึ่งก็ทำให้เอลินนั้นตกใจเป็นอย่างมาก เธอจึงถอยออกไปจากถ้วยมาม่า แต่เธอก็ถอยไปชนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่แอบเข้ามาในห้องของเธอ ซึ่งนั่นก็คือผีหนูแดงนั่นเอง ตัวของเอลินเธอตกใจเป็นอย่างมาก แต่เมื่อเธอนั้นหันหลังมา ก็พบว่าหนูแดงนั้นหายตัวไปแล้ว เอลินจึงพยายามไล่หนูแดงว่าออกไป ออกไปจากห้องของฉันเดี๋ยวนี้ ออกไป เข้าใจไหมบอกให้ออกไปไง ซึ่งขณะนั้นตัวของเอลินก็สังเกตว่ามันมีอะไรบางอย่างในห้องของเธอนั้นขยับ เมื่อเธอได้หันไปดูก็พบว่าจู่ๆม่านตรงหน้าต่างของเธอ มันก็รูดปิดเอง แล้วก็มีเสียงของหนูแดงพูดขึ้นว่า ไหนบอกว่าจะเป็นเพื่อนกันไง ไหนบอกว่าอยากเจอเราไง ซึ่งเอลินนั้นก็หวาดกลัวเป็นอย่างมาก เธอร้องห่มร้องไห้แล้วก็บอกไปว่า ฉันไม่ต้องการแก หนูแดงได้ตอบกลับมาว่าอยากอยู่กับเราไม่ใช่หรอไม่อยากเป็นเพื่อนกับเราแล้วหรอทำไมต้องไล่เราด้วยล่ะซึ่งเอลินก็เอาโทรศัพท์ของเธอส่องไฟฉายไปรอบๆห้องแต่เธอก็ไม่พบกับใครเลยได้ยินแต่เสียงของหนูแดงเท่านั้นและเมื่อเธอนั้นหันไฟฉายของเธอกลับมาที่เดิมก็พบว่าหนูแดงกำลังพุ่งกระโจนเข้าใส่เธอและเรื่องราวก็ตัดลงมาที่ชั้นล่างที่หน้าตึกหอพักซึ่งทั้งสามคนกลุ่มเนิร์ดก็ได้มายืนอยู่หน้าตึกแล้วก็มายืนยิ้มมองขึ้นไปบนหน้าต่างห้องของเอลินซึ่งตัวของหนุ่มแว่นก็บอกว่าดีใจจังหนูแดงมีเพื่อนใหม่ละตัวของสาวผมยาวก็บอกว่าหนูแดงดูมีความสุขเนอะสาวแว่นได้บอกว่าดีใจด้วยนะหนูแดงและเรื่องราวหนังสั้นหนูแดงภาคที่หนึ่งก็ได้จบลงเดี๋ยวผมจะขอสรุปเรียบเรียงไทม์ไลน์ตามภาคหนึ่งภาคสองภาคสามเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเอลินเนี่ยเป็นตัวละครในภาคที่สองด้วยนะครับซึ่งเรื่องราวเนี่ยมันน่าจะเป็นไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นหลังจากภาคที่สองซึ่งตัวของเอลินนะครับผมในภาคที่สองเนี่ยเธอได้ไปถ่ายทำหนังสั้นกับแก๊ปเพื่อนของเธอซึ่งตัวของเอลินเองเธอได้เล่นเป็นบทของหนูแดงในหนังสั้นกลุ่มของออมพวกรุ่นพี่ของเธอหลังจากนั้นเรื่องราวมันก็จะต่อมาในภาคแรกนะครับผมซึ่งตัวของเอลินเนี่ยเธอได้มาชวนเพื่อนๆกลุ่มเนิร์ดไปทำงานอินเตอร์เกมแต่เพื่อนๆกลุ่มเนิร์ดเนี่ยก็ได้พูดถึงเรื่องหนูแดงแต่ตัวของเอลินนั้นก็ไม่เชื่อและคิดว่าเป็นถังดับเพลิงที่เขานั้นเล่าเล่าต่อกันมาจนเพื่อนๆกลุ่มเนิร์ดนั้นถามว่าเอลินนั้นอยากเจอหนูแดงไหมด้วยความที่เอลินนั้นต้องการปัดรำคาญไปเธอจึงตอบว่าอยากเจอถ้าอยากเจอต้องมาทำงานให้กับเธอนะซึ่งคำพูดของเอลินเธอไม่รู้เลยว่านั่นเป็นการเชื้อเชิญให้หนูแดงนั้นไปหาเธอถึงที่ห้องหลังจากนั้นเรื่องราวมันก็ตามมาที่ห้องของเธอซึ่งหนูแดงก็มาปรากฏตัวที่ห้องของเอลินนั่นเองซึ่งก็ทำให้เอลินนั้นตกใจและก็กลัวเป็นอย่างมากซึ่งในตอนที่เอลินนั้นเจอกับหนูแดงจะเป็นหลังจากที่เอลินออกมาจากห้องของแก๊ปที่เธอนั้นเข้าไปปลอบใจแก๊ปที่แก๊ปนั้นได้เห็นหนูแดงในตอนที่ถ่ายทำหนังสั้นอยู่นั่นเองซึ่งเอลินเธอก็บอกว่ามันเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าปากต่อปากกันเท่านั้นไม่ใช่เรื่องจริงการที่เอลินนั้นไม่เชื่อเรื่องแบบนี้และเธอได้ท้าทายว่าเธอนั้นอยากเจอหนูแดงทำให้เอลินได้เจอกับหนูแดงจริงๆและเอลินนั้นก็ถูกหนูแดงนั้นเอาไปอยู่ด้วยและทั้งสามคนกลุ่มเนิร์ดก็ได้มาปรากฏตัวที่ด้านล่างของหอพักของเอลินซึ่งพวกเธอก็แสดงพฤติกรรมคล้ายๆกับในภาคที่สองแล้วก็ภาคที่สามนะครับคือการมายืนยิ้มให้กับหนูแดงที่อยู่ข้างบนเพราะว่าในภาคที่สองก็มีกลุ่มเพื่อนๆของออมรวมถึงรุ่นน้องของออมและก็มีทั้งสามคนนี้ด้วยนะครับที่มายืนยิ้มให้กับออมก่อนที่ออมนั้นจะถูกหนูแดงนั้นเอาตัวไปและในภาคที่สามในภาคของฟ้าตัวของฟ้าหรือที่มาเป็นหนูแดงณปัจจุบันยิ้มให้กับเอตัวของเอเนี่ยก็ยิ้มตอบกลับให้กับฟ้าด้วยซึ่งในภาคแรกนะครับผมตัวของหนุ่มแว่นเนี่ยเขาได้บอกว่าดีใจที่หนูแดงนั้นได้เพื่อนใหม่ การที่หนูแดงเอาคนนู้นคนนี้ไปอยู่ด้วยนะครับผมเป็นเพราะว่าหนูแดงเนี่ยต้องการจัดการกับคนที่ไม่เชื่อเรื่องของเธอและนำเรื่องของเธอเนี่ยไปล้อเลียนซึ่งการที่เธอนั้นไม่จัดการกับคนพวกนั้นนะครับผมก็คือการที่เธอนั้นเอาคนพวกนั้นเนี่ยไปอยู่เล่นเป็นเพื่อนของเธอนั่นเองซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะงงหรือเปล่าว่าเอ๊ะตัวของเอลินเนี่ยทำไมเขาทำผิดอะไรเขาไม่ได้ทำอะไรหนูแดงเลยหรือเปล่าถ้าใครดูแค่ภาคแรกเนี่ยก็อาจจะงงนะครับผมว่าเพียงแค่เอ้ยพูดแค่อยากเจอเนี่ยก็ถูกหนูแดงเนี่ยมาเอาชีวิตไปแล้วหรือเปล่าแต่ถ้าใครเนี่ยได้ดูภาคสองก็จะรู้ว่าตัวของเอลินนะครับเขาไปเล่นบทเป็นหนูแดงในหนังสั้นของออมด้วยนะครับผมซึ่งนั่นอาจจะเป็นการลบหลู่อาจจะเป็นการล้อเลียนที่สามารถทำให้หนูแดงเนี่ยมาเอาชีวิตของเธอไปเหมือนกับแก๊ปเพื่อนของเธอที่ก็ถูกเอาชีวิตไปเหมือนในภาคที่สองเช่นเดียวกันนะครับผมถ้าทุกคนยังไม่เข้าใจนะครับผมผมขอแนะนำให้ย้อนไปดูในภาคที่สามที่ผมสปอยไว้ตั้งแต่ภาคของฟ้าและหนูแดงภาคที่สองแล้วค่อยกลับมาฟังสปอยคลิปนี้ใหม่นะครับเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
เปรียบดันต้นไม้ที่โตในบ้านใหญ่เสาหลักที่ไม่เหมือนใครหาเงินเลี้ยงปากท้องจะวิธีไหนกูก็จะลองแม้ไกลไม่คล่องแต่กูไม่แค่เอยสนแต่พอและ